สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำบุญนะคะ ที่วัดป่าคำแคนนะคะ แถวบ้านนะคะ จะพามาดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ อันนี้ป้ายทางเข้าวัดนะคะ ค่ะ มาถวายเพลนะคะ ร่มรื่นนะคะ จะมาถวายเพลนะคะ มาก่อน พระใหญ่นะคะ วัดนี้จะเรียกว่าวัดป่าคำแคนนะคะ เป็นวัดแถวหมู่บ้านนะคะ สถานที่ร่มรื่นนะคะ ผู้คนยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ สถานที่สงบร่มเย็นดีค่ะ แต่กำลังปรุง
เอาอีกก็ได้นะหน่อยนะ เอาอีกก็ได้นะ
พี่
เออ เดี๋ยวกูจะเอาน้ำยา
อันนี้น้องสาวนะคะ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ค่ะ
ดีเลย ให้ร้อนแรงเรา ให้ชีดอ
ต้องถ่ายทุกคนไกลๆนะคะ ทุกคนไม่ชอบออกกล้องนะคะ แล้วกำลังเตรียมอาหารให้พระนะคะ ถวายเพลกัน ไปทำบุญ ค่ะ แต่ละลิน อันนี้พี่สาวค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้หลานค่ะ
สวัสดีเค
ลูกของน้องสาว ชื่อน้องนลิน นลินทักทายหน่อยค่ะ
พี่ดาว
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ อยู่ในวัดนะคะ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ปี
ค่ะ หนูชื่อนลินค่ะ
ไอ้นี่กะ พี่อาร์พี่เอพี่
อันนี้เรามาถวายเพลนะคะ คนก็เลยไม่มี แต่ตอนเช้าเนาะคนเยอะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้ให้พระ เตรียมทหาร
หลายเพลงประเทศ
ถวายเพลนะคะ
สี่
เตรียมตัวถวายนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเอามานมาพร้อมเฮ็ดเต็กเฮ็ดหยัง
จะมาพามาตีของนะคะ ตีของค่ะ
ช่วงหลังค่ะช่วงหลังค่ะไปดูอยู่ที่พาลิไปนะคะ ใครนะคะ
มาพร้อมครอบครัวนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มาพี่ชายไม่ได้มา
มีพัดลม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เย็นจะตายตรงนี้น่ะ
ดูไก่
ไม่ใช่